สวัสดีครับ พบกับช่อง DIY สาระน่ารู้นะครับ วันนี้นะครับจะพามาเพิ่มนะครับแรงดันน้ำนะครับ พอดีว่าน้ำเอาไว้รดเพื่อพืชผักนะครับแรงดันน้อยมากพอดีผมใช้น้ำเยอะด้วยนะครับ เดินระบบท่อเต็มเลยนะครับ ใช้แบบระบบสปริงเกอร์นะครับ วันนี้จะมาเพิ่มแรงดันนะครับ ด้วยสิ่งนี้นะครับ สิ่งนี้เลย ตัวนี้เป็นถังแรงดันนะครับของปั๊มน้ำนะครับรีปั๊มน้ำเสียนะครับเลยตัวนี้เก็บไว้นะครับ เดี๋ยวจะพามาดูแรงดันน้ำเดิมๆนะครับ เนี่ยนะครับแรงดันน้ำนะครับ ช่วงแรกๆนะครับ ก็แรงอยู่นะครับ พอสักพักหนึ่งก็เริ่มค่อยแล้วนะครับ เพราะว่าน้ำมันอยู่ไกลนะครับ ดันมาไกลมาก เนี่ยนะครับ แค่นี้เอง แรงดันนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดระบบสปริงเกอร์นะครับ เปิดแล้วนะครับ เนี่ยนะครับ ค่อยๆหมุนนะครับ เพราะว่าแรงดันน้ำน้อยนะครับ บางตัวก็ไม่หมุนเลยนะครับ เห็นไหมครับ เพราะว่ามันต้องใช้แรงดันสูงนะครับ ถ้ายิ่งเปิดวาล์วตัวนี้นะครับ ท่อน้ำหยด ยิ่งแล้วเลยนะครับ ฝั่งนู้น drop เลยนะครับ นี่นะครับ ส่วนวาล์วตัวนี้นะครับ ผมใช้ระบบน้ำหยดนะครับ ให้พวกพริกนะครับ แต่ว่าตอนนี้เก็บไปหมดแล้วนะครับ พริกนะครับ แล้วก็ถอนออกหมดนะครับ เตรียมปลูกใหม่นะครับ ประมาณนี้เลย เดี๋ยวจะพาดูนะครับว่าน้ำมาจากจุดไหนนะครับ แล้วเป็นมายังไงนะครับ เพราะว่าผมเคยใช้นะครับวิธีนี้นะครับ ได้ผลนะครับ เดี๋ยวจะพาเดินดูนะครับ ว่าน้ำมาจากไหนนะครับ ระยะทางไกลขนาดไหนนะครับ อันนี้ก็เก็บไว้นี่ก่อนนะครับ เนี่ยนะครับท่อน้ำนะครับ วิ่งมานะครับ นี่นะครับ แล้วมาจุดนี้นะครับ แล้วขึ้นไปข้างบนนะครับบนหลังคาเลยนะครับเดี๋ยวจะพาเดินดูนะครับ นี่นะครับ ก็มาโผล่ฝั่งนี้นะครับ โผล่ฝั่งนี้นะครับ แล้วก็วิ่งมานี่นะครับ วิ่งมานี่เลย แล้วก็ลงล่างนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ก็มาแยกนะครับ แยกน้ำที่ใช้นะครับ นี่เป็นห้องน้ำเก่านะครับ มานี่นะครับ แล้วก็มานี่ทะลุไปนู่นอีกนะครับ เนี่ยนะครับ ก็จะมาออกตรงนี้นะครับ เส้นนี้เลย วิ่งมานี่นะครับ แล้วก็ไปนู่นอีกนะครับ ระยะทางนะครับไกลนะครับ นี่นะครับ มาตรงนี้นะครับ ถือว่าไกลมากนะครับ ก็เลยทำให้แรงดันน้ำตกนะครับ เดี๋ยวจะพาเดินดูนะครับ ว่าน้ำมาจากจุดไหนนะครับ เนี่ยนะเส้นนี้เลย นี่คือหลังบ้านนะครับ ไปไม่ได้ครับป่านะครับ เดินอ้อมนะครับ นี่นะครับ คือเส้นสีนี้นะครับ วิ่งมานี่นะครับ แล้วก็ไปนู่นนะครับ ไปนู่นแล้วก็กระจายไปอีก ที่หนึ่งนะครับ เนี่ยนะครับ มาตรงจุดนี้นะครับ อันนี้คือท่อน้ำเดียวกันนะครับ กับเมื่อกี้แต่ว่านี้จะอยู่ใกล้กับปั๊มน้ำนะครับ เดี๋ยวจะเปิดน้ำให้ดูนะครับ แต่ตัวนี้ปกตินะครับแรงดันถือว่าโอเคนะครับ เนี่ยนะครับ แรงมาก ถือว่าใช้ได้นะครับ เนี่ยนะครับ มันมีความแรงเพราะว่าผมได้ติดตั้งไปแล้วหนึ่งตัวนะครับ จะไปดูกันนะครับ วิ่งมานี่นะครับ นี่ เข้าไปนี่ ออกนู่นอีกนะครับ นี่นะครับ ก็มาโผล่ตรงนี้นะครับ เนี่ยนะครับ ผมได้ติดตั้ง ไปแล้วนะครับหนึ่งลูกนะครับ เห็นไหมครับ ตัวแรงดันนะครับ อันนี้ผมใช้ ไอ้นี่นะครับมัดไว้อยู่นะครับ เพราะว่าช่วงแรกติดตั้งครั้งแรกนะครับ มันดันหลุดนะครับ เพราะว่ามันทำให้แรงดันสูงเกินนะครับ ผมก็เลยมัดไว้ก่อนนะครับ ให้กาวแห้ง เดี๋ยวนี้ก็ผ่านมาแล้วหลายวันนะครับก็เอาออกได้นะครับ เนี่ยนะครับ ออกไปเลยนะครับ แนะนำนะครับ ถ้าติดตั้งไปแล้วนะครับ ก็ให้กาวแห้งก่อนนะครับ อย่าเพิ่งไปเปิดน้ำนะครับ เพราะว่า แรงดันสูงมาก อันนี้ผมมัดไว้นะครับ กลัวมันกระโดดหนีนะครับ เพราะว่ารอบแรกมันกระโดดหนีนะครับ กระโดดไปถึงนู่นเลยนะครับ เกือบโดนรถนะครับ เนี่ยนะครับ แต่ฝั่งนี้แรงดันน้ำปกตินะครับ เพราะว่ามันมีตัวนี้นะครับ ติดตั้งอยู่ ไปดูต่อนะครับ ว่าน้ำมาจากไหนนะครับ เนี่ยนะครับ อันนี้เส้นเมื่อกี้นะครับ ที่วิ่งไปฝั่งนู้นนะครับ คือแรงดันที่เปิดให้ดูเมื่อกี้นะครับ ถือว่าใช้ได้นะครับ เนี่ยนะครับ เส้นหลักก็คือเส้นนี้นะครับ เส้นนี้เลย วิ่งไปนู้นนะครับ สุดนู่นอีกนะครับเดี๋ยวไปอีกนะครับ เนี่ยนะครับ มาตรงนี้อีกนะครับ วิ่งมานี่ ถือว่าไกลนะครับ ใช้หลายเส้นมากนะครับ แล้วก็มาตรงนี้ต่อกับเครื่องซักผ้านะครับ เนี่ยนะครับ แรงดันน้ำนะครับ ก็มาจากปั๊มตัวนี้นะครับเมื่อกี้นะครับ ที่ว่าเปิดนะครับ ตัวนี้เลย ตรงแปลงผักก็อันเดียวกันนะครับ คือพ่วงมาจากปั๊มตัวนี้นะครับ คือเส้นนี้นะครับ เส้นนี้เลย นี่นะครับ ปั๊มน้ำตัวนี้ก็ดูดน้ำมาจากถังพักนะครับ เนี่ยครับถังพักตรงนี้เลย นะครับ แต่ว่าแรงดันน้ำ ตรงจุดนี้ครับสูงนะครับ แต่ว่าวันนี้จะมาแก้ไขนะครับผม ให้ตรงที่ปลูกผักนะครับ แรงดันสูงเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวไปเริ่มกันเลยครับ อันดับแรกนะครับ ก็ปิดวาล์วน้ำนะครับ ตรงสวนผักก่อนนะครับ ปิดเรียบร้อยนะครับ เนี่ยนะครับ ผมก็จะติดตั้งในห้องน้ำเก่านะครับ ตรงนี้เลย เส้นนี้นะครับ เพราะว่าติดตั้งตรงนี้ดีนะครับ เพราะว่ามันไม่โดนแดดโดนฝนนะครับ เนี่ยนะครับ ผมจะติดตั้งกับตรงนี้นะครับ สิ่งที่ต้องมีนะครับก็คือ ถังแรงดันนะครับ ก็หามาจากมือสองก็ได้นะครับ ตามร้านของเก่านะครับ หรือว่าของเพื่อนๆนะครับ ที่มีปั๊มน้ำเสียนะครับ ก็ถอดถังแรงดันนะครับ เก็บไว้ก็ได้นะครับเผื่อได้ใช้นะครับ แล้วก็ ซื้อข้อต่อนะครับ ข้อต่อเกลียวในนะครับ4หุ่นนะครับ1ตัว แค่นี้นะครับ ก็จะติดตั้งแบบนี้นะครับ มาเริ่มกันเลยครับ ผ้าเช็ดนะครับให้แห้ง ทากาวไปเลยนะครับ เดี๋ยวหลุดอีกนะครับ เพราะว่าแรงดันมันจะสูงนะครับ ผมเข้าไปเลยนะครับ หลังจากทากาว2ที่แล้วนะครับ พยายามกดให้แน่นนะครับ เพราะว่าแรงดันมันจะสูงนะครับเรียบร้อยนะครับ ต่อไปนะครับก็พันผ้าเทปนะครับพันเกลียวนะครับ ใส่เลยนะครับ ก็ขันเข้าไปนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ขันให้แน่นเลยนะครับ ต่อไปนะครับก็รอสักพักนะครับ ให้กาวเซตตัวนะครับแล้วค่อยเปิดน้ำนะครับ เนี่ยนะครับ ก็หลังจากกาวเซตแล้วนะครับ ผมได้ทำการไปเปิดวาล์วแล้วนะครับ เดี๋ยวมาลองกันดูนะครับ เนี่ยครับ คือเส้นเดียวกันนะครับ ที่เปิดที่ต่อนะครับ ลองดู เนี่ยครับ ถือว่าแรงมากนะครับ เดี๋ยวไปดูนะครับ ที่สวนนะครับ สวนผัก มาลองเปิดดูนะครับ เนี่ยนะครับ เราไล่อากาศก่อนนะครับ เพราะมีอากาศอยู่ข้างในนะครับ ที่ต่อเมื่อกี้นะครับ เนี่ยนะครับ ก็กลับมาแรงแล้วนะครับ ถือว่าใช้ได้นะครับ ถือว่าแรงดันไม่ตกนะครับ ลองเปิดสปริงเกอร์ดูนะครับ เนี่ยนะครับ แรงมากนะครับ แรงมาก ก็ต่างจากเมื่อกี้นะครับ เนี่ยนะครับ ก็กลับมาแรงแล้วนะครับ โดยใช้ถังแรงดันนะครับ ของปั๊มน้ำนะครับ ที่เสียแล้วนะครับ ก็ถอดเอาถังนะครับ เอามาใช้งานนะครับ เอาไว้รดพืชรดผักนะครับ มีสวนนะครับ ประมาณนี้เลย เพื่อนๆก็ลองไปทำตามดูนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ